No place I'd rather be. With every step we take, Kyoto to the bay, strolling so casually. We're different and the same. Gave you another name. Switch up the batteries.
สวัสดีทุกคนชาวพลอยแบงค์กันด้วยนะฮะ เนื่องจากเรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสักครู่เนี่ย ถ้าเกิดพูดถึงทีมแข่งก็ทุกคนน่าจะรู้จักทีมนี้เป็นดีที่สุดนะฮะ ก็ได้มีข่าวออกมาเมื่อกี้นะฮะ อย่างชัดเจน สำหรับทีมทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะเป็นทีมอันดับต้นๆของเมืองไทย What the fuck คืออะไร เอานะฮะ พูดใหม่ เป็นทีมอันดับต้นๆของเมืองไทยที่มีแฟนคลับติดตามเยอะมากนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องที่บางคนรู้ หรือไม่บางคนก็อาจจะไม่รู้ แต่เรื่องเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันนี้ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงนี้นะฮะ โอเค ผมออกจากหน้านี้แล้วกัน เริ่มจาก นี่ คนนี้นะฮะ พี่หัวเห็ดพี่ก๊อฟสุดหล่อของเรานั่นเองของ Attack All Around นะฮะ เขา ได้ลงรูปหลายรูปอยู่ แต่ที่ผมดูจะไม่ใช่รูปเขานะฮะ ผมจะหมายถึง นี่ครับ เมื่อ 21 ชั่วโมงที่แล้ว ตอนนี้เวลา สามทุ่มยี่สิบห้า นะฮะ ตามหามือ AUG สดสดจี๊ดจี๊ดสักคน อยากร่วมงานกันติดต่อหลังไมค์นะฮะ #AA ซึ่งผมก็ สงสัยอยู่ว่าทำไมถึง ทำอย่างนี้ใหม่ หมายถึงแบบว่าหาสมาชิกขึ้นมาใหม่นะฮะ ทั้งที่ทีมเขาก็มีตัวสำรองอยู่แล้ว ต้อง2คน 3 คน แค่2คนมั้งฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด หรือว่าเขาอยากจะปั้นเด็ก อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ เห็นเขาบอกว่าจะเปิด โรงเรียนสอนไป นะ แต่ที่ผมจะมาดูก็คือ เป็นเฟซของ พี่อีธานนะฮะ นี่ทุกคนเห็นอะไรนะฮะ ข้อความเมื่อกี้ นะครับ ผมจะ ให้ทุกคนได้อ่านสักครู่หนึ่ง จัดไป คงจะเข้าใจกันฮะ เอาง่ายๆก็คือแบบพี่เขาเลิกเล่น PB นะฮะ แบบเขาบอกหลายๆอย่าง แล้วก็จะย้ายไปเล่น CSGO นะฮะ แล้วก็ได้ออกจากทีม ประมาณนั้นนะฮะ คือเขาเลิกเล่น PB แล้ว ตามนี้นะฮะ สำหรับคนนี้ก็เป็นมืออาร์คฝีมือดีของ Attack All Around อีกคนนึงนะฮะ ก็มีกันอยู่แค่2คน สำหรับคนนี้นะพี่อีธานของเรานะฮะ นี่อีธาน Attack All Around นี่นะพี่คนนี้พี่อ้วน คนต่อไปก็คือทุกคนน่าจะคาดไม่ถึง ซึ่งคนนี้เขาเป็นตำนานของเรานะฮะ Attack All Around Dopper นะฮะ เนี่ยผมจะให้ดูที่ พี่เขาลง เหมือนกับอีธานฮะ ลองอ่าน โอเค เริ่ม ก็ตามนี้นะฮะ ก็ไม่ต่างกับพี่อ้วนอีธานสักเท่าไหร่นะฮะ แต่อันนี้คือพี่เขาเป็นกัปตันนะ แล้วถ้าเกิดคนเล่น PB ปุ๊บพูดถึง Dopper ปุ๊บใครไม่รู้สมัยนี้ก็ถือว่า โบราณได้นะฮะ เพราะว่าพี่เขาเป็นทีมแข่งที่มีฝีมือมาก และเรื่องการยิงหัวนี่ไม่ต้องพูดถึง ทุกเม็ด นะฮะ เขาก็บอกเหมือนกันตั้งแต่ลงแข่ง PB มาอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะย้ายไปเล่น CSGO เหมือนเดิมนะฮะ ก็น่าจะอยู่ทีมเดียวกับพี่อีธานนะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานเขาประมาณนี้ PB เขาก็คงเลิกเล่นไปนะ ถ้าเกิดใคร อยากรู้แบบจริงๆก็ไปดูในเพจ Attack All Around นะพิมพ์ไป AA Attack All Around เขาจะแชร์เรื่องราวของพี่อีธานกับ Dopper นะ หรือว่าพี่อ้วน พี่ต้อมกับพี่โบ๊ทนั่นเองนะ Dopper เราได้กลายเป็นตำนานไปแล้วอำลาวงการ Point Blank เราไปในณวันนี้นะฮะ ที่เขาได้ประกาศอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะนี่ของจริงเลยนะเพจของจริงเนี่ยอันนี้ ของอีธานก็เหมือนกันนะฮะ อนาคตของทีม Attack All Around จะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ ทีมจะพังหรือทีมจะเก่งขึ้นกว่าเดิม เราต้องไปรอดูกันนะฮะ ก็เรื่องที่ผมบอกก็ไม่มีอะไรนะแค่นี้แค่จะมา แจ้งข่าวเกี่ยวกับ Dopper กับอีธานนะฮะซึ่งไม่ได้เล่น Point Blank อีกต่อไปแล้ว กลายเป็นตำนานของพวกเราไปแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะใครไม่เชื่อก็ไปติดตามดูเองได้นะฮะแต่ว่าส่วนมากเขาก็รู้กันแล้วล่ะ เพราะว่าพี่เขาลงทิ้งไลค์เป็นพันเลย นะฮะ โอเคครับสำหรับผมก็คงไม่มีอะไรให้ในคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ